ครับก่อนเลยครับ
ครับก่อนลูก เอออย่าเพิ่งจิ้มอย่าเพิ่งจิ้ม ใช่ใช่ใช่ เออมองฟังฟัง
ฮัลโหล
ก็ไปสายไม่รู้ละ ก็ไปสายพ่อเขาละ
เอายัง
อ่าป้าเหมาด่าร้องยังจบอืม
เอายัง
นะครับ
เรียกป้าหมันก่อนป้าหมัน ป้าหมัน
แบบจิ้ม
ป้าหมันก็ลูก
Anda สนใจอะไรบ้างเนี่ยเอาแต่
ไม่เอา
อย่า
จะจิ้มเค้กจะจิ้มเค้ก
จะจิ้มเค้กจะจิ้มเค้ก
จะกินแล้ว
ไม่สนใจใครทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากขอบคุณแทน Anda จ้า จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเมากันนอกรอบป้าหมัน
เออเอานะ
อ่าอ่า ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ตลาดพัดลม Anda ดูนี่ มา เทียน เทียนภาษาอังกฤษว่าอะไร
Candle
ไม่ติดอันเนี้ย
โอ้
ฮัลโหล
อ้าววู
อื
ร้องเลยไหม เออนั่งลงครับนั่งลงนั่งลงต่อเออ
จุดอะไรเองเปล่า
ของอันดา
ตัวเองพูดแต่พวกร้านจุดเทียนอยู่ต้องดู
มาเร็ว
เดี๋ยวปู่รอปู่
ปู่ยังไม่โทรมา Anda
อ้าวจุดแล้ว
พี่น้ำปิดไฟนั้นดิ
Anda ครับ
ปิดไฟนั่น
พี่ทำไมอ่ะ
มืดไปป่ะ
เออไม่ไปว่ากลัว ชุบชุบมานี่ดิ จะขาดชุบไปได้เยี่ยงไรชุบมานี่
หืม
เดี๋ยวรออ่าพ่อมาเดี๋ยวรอ
Anda เหรอไม่รู้สิแต่รู้แต่ว่าอยากกินแล้ว Anda กับแม่มันอ่ะ
อันนั้นน่าจะเป็นประกายมาก
อ่าสวัสดีค่ะเดี๋ยว
เอายัง
จ้าเดี๋ยวเปิดสายนะอ่ะจุดเทียนละ
เตรียมตัวจะร้องเพลง
จ้า
Anda ตบมือ หนึ่งสองสาม
สองสาม
Happy birthday
Happy
Birthday to you Happy birthday to you Happy
ตบมือเร็วตบมือ
Happy birthday
birthday Happy birthday
Happy birthday to you Anda เป่า
Happy birthday อ่ะ
อ่าเป่าแล้วลูกเป่าแล้ว
เป่าอย่างงี้ เป่า
โอ้โอ้
เป่า
เป่า
เอาเป่าแล้ว
เป่าแรงๆนี่ลูกเป่า
เอาเป่าแรงๆเป่าแรงๆ
เออเป่าแรงๆลูก
อย่างงี้ เป่า เร็ว เร็ว
อ่า
เย้
เก่
เก่
ง
ง
Anda เป่าหมดแล้ว
อ่า
คนเดียวหมดเลย
แม่มา
แล้วทำไมเพนนี่เป่าดับดับอ่ะ
หนูเป่า
เหรอ
หนูเนี่ยเป่า
เปิดไฟ อ่ะ
อืม รักเป่า Anda เป่าไม่ดับที
จ๋า จ๋า
Anda ครับ
Anda ครับ อ่า
Anda ยิ้มหวานครับ
ฮัลโหล
จ้า
ยิ้มหวานหน่อย
กำลังแหมสนใจเค้กอยู่อ่ะ
จุ๊บ
มองแต่เค้ก
เออมองเค้กใหญ่เลย
เบ้
ไอ้คนไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่เห็นเค้กเลย
อาบี Anda อยากกินแล้ว
จ๋า
กินเออกิน
จ้าจ้าโอเคจ้าดีจ้า
What is this?
เค้ก
Cake?
อืม
เค้ก
หืม
ไม่ได้เห็น
ไม่แน่ใจว่ะมันไม่ได้เยอะอย่างที่คิดอ่ะ
ไม่เดี๋ยวส่งนั่นส่งไปให้ดูแล้วกัน
เดี๋ยวส่งรูปให้ดูแล้วกัน
เออส่งให้ดูในในนั้นแล้วกัน แต่ได้กินน่ะแหมเขาไม่กินไม่หมดหรอก อืม
ครับ Anda สวัสดีข้าวครับ
กล่อง
Anda บอกจะกินก่อน
กินก่อน จะกินก่อน
โอเคจ้ะบ๊ายบาย
แม่แปลดีนะ
จะกินกุ้งเห็นไหมจะกินกุ้ง
วางหูไปแล้วไหนถ่ายรูปหน่อย
ปู่ก็บอกนั่นแล้ว
หนูอยากกิน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮ้ยระวังระวังระวัง
แล้ว
มาเราตัดเค้กลูก นี่ตัดเค้กตัดเค้ก มา ตรงไหนก่อนดี
ตรงนี้มีดีกว่า
หมุนให้หน่อย
ตรงท้ายๆอ่ะ
อ่านี้ก่อนนะครับ Anda Anda มองกล้องนะ อืออ่าติดพระจันทร์ว่ะ อือ อ่าจานมายังเก่งมากเลยอ่าถ่ายรูปหน่อยนะ
อ่ะแล้วถ่ายแล้วถ่ายเลย
เสร็จแล้ว ไม่ไปเอาจานใส่มา
อร่อยไหม อร่อยไหม อามิกอามิกเร็วอามิก
แล้วเอาย่าถ่ายด้วย
ถ่ายวีโอโอ้ยเละเละเละ
อ้อยเละแล้ว
อืมไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวกิน
ต่างๆอ่ะ ถ่ายยัง
ไม่ไหวแล้วย่าอยากกินแล้ว
เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้
เอามาให้ทำให้ อาจจะเย็นใจเย็นลูก
อืม โอ้ยแต่ที่จะเอาชามมา
เดี๋ยวเรากินด้วยกันกระดาษจาน
ใช่
สามคน
อืม
แล้วเราก็ไม่เอาช้อนมาเลย
ครับ
อืม
ไม่เสิร์ฟให้คุณย่าเลย
แม่ตัก
Anda ไม่ไม่ให้ย่ากินก่อนเหรอ
โอ้นี่ เฉพาะนี่ก็หลายตังค์แล้วเนี่ยกล่องเนี่ย
Anda ครับ
น้ำไม่ไหวแล้วครับ
Anda ไม่ให้ย่ากินก่อนเหรอครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
ยัมมี่
อร่อยไหม ยัมมี่ ยัมมี่ ขอบคุณย่ายัง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับย่าก่อน
ขอบคุณย่าครับเอาวางช้อนวางช้อนขอบคุณคุณย่าครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะก่อนเลิก
ขอบคุณครับสวยๆคร
ครับหัล่อๆคร
บอืมเก่งมาก
ับ
แม่เอาจานมา
ไม่สนใจจะกินเค้กแล้ว
กิน Anda ดีกว่า
Anda ยิ้มหวานด้วย กินเค้กยิ้มหวาน
อร่อยไหม
อร่อยไหม
ดูจากหน้าว่าอร่อย
อะไรอ่ะ
อร่อย
อร่อย อร่อยเหมือนกันเลย
แต่เค้ก
ครับนี่กินอันนี้ไงนี่ไงเหมือนกัน
เอ้ยไม่เอาไม่เอา
อย่ามากินช้อนเดียวกับหนูนะหนูเป็นหวัด
Anda บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องแล้วบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อร่อยนะ
บ๊ายบาย Anda บ๊ายบาย
อร่อยกว่าของหนูอีกอะของหนูมีแต่แยม
Anda บ๊ายบาย
แต่ของน้ำถ้าเป็นอย่างนั้นจะมีเป็นแยมอยู่แล้วแต่งหน้าต้องเป็นแยม
อืมเอออันนั้นไม่หวานเปรี้ยวอะอันนี้อร่อยเลย
Anda Anda
เป็นเขาเรียก
Anda
layer
Anda Anda มองหน้าบินนิดนึงได้ไหมครับ Anda
อยากกิน
ถูกใจเลย
อยากกินพาจันอะอยากกินเม็ดเม็ดนี่
อร่อยอ่ะ
นี่ไง
ด้วย
นี่ไงเอาลงเนี้ยมีนะ
พระจันทร์นี่ไง
Anda
ครับนี่ข้าวเนยทำเลยไม่ไม่ได้ หยอดง่าย
Anda ครับ Anda ครับ อร่อยไหมครับ
ดูปากดิครับครับลูกไม่เอาให้ไม่เอาให้ไม่ต้องไม่ต้องอืม
โอ้อะไรอ่ะ
คืออะไรกันนะ
กินเนี่ยกินพระจันทร์น่ะกินมา
คืออะไรนะ
ไม่รู้อยาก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 รู้มันคืออะไร
อื ม
อร่อยไหมอื
คือน้ำตาลไง
ก็จะเป็นน้ำตาลตัดอ่ะหรือไม่ก็ช็อกโกแลตตัด
ม
เอาอีกอ่ะ
เป็น Anda เลยอ่ะ
ไม่ไม่เอาเค้กอีก